อ้าวเป็นจังไดน้อ มาภารกิจอย่างสร้างพังมื้อนี้แล้วระบ่นี่เหตุภารกิจนี่มื้อนี้นะ
มีปัญหานิดหน่อยครับผม
อ่า
คือหัวกะโหลกวาล์วมันหัวครับเปลี่ยนวาล์วใหม่
อ่า เปลี่ยนว่าวใหม่เป็นนี่แบบนี้ที่ดีอยู่บ้านนี้
โอ้คาดว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับบ้านนี้ต้องรอเบิ่งพรุ่งนี้เช้าครับถ้าพรุ่งนี้เช้า
เออ เออ
เปิดขึ้นก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
เออ ถ้าหากว่า ถ้าหากว่าหัวกะโหลกกัดน้ำบ่อยู่ก็ได้เปลี่ยนใหม่แล้วได้แปลงใหม่แล้วได้ซ่อมใหม่แล้วนี่
รื้อ
เออได้ได้เปลี่ยน
เปลี่ยนใหม่ครับวันนี้
เออ
รื้อเลย
ลื้อเลยวันนี้
รื้อเลยครับเปลี่ยนทั้งชุด
อ่า ครับมันบดเหตุงานบัดนี้ได้เปลี่ยนทั้งชุดเลยพญานาคพ่นน้ำนี่
สายไฟสองร้อยยี่สิบเลย
โอ้งามเลยบัดนี้
ยี่สิบสี่โวลต์มาใช้แล้ว
เออ ตอนนี้เอาสองร้อยยี่สิบสี่โวลต์มาใส่เลยบาทนี่
ครับ
คราวหน้าเราเอาสองร้อยยี่สิบสี่โวลต์มาใส่เลย เอออันนี้ภารกิจวันนี้ก็ เรียกว่า สมบูรณ์สมบูรณ์แล้วแล้วแล้วแต่ว่ามื้ออื่นพรุ่งนี้ค่อยตามอีกพรุ่งนี้ว่ามันจะกักน้ำอยู่ไหมหัวกะโหลก <laughs> หัวกะโหลกไม่กักน้ำมันก็ได้มาเปลี่ยนใหม่อีกแล้วเด้ อ่าอันนี้ คลิปนี้ค่ำของวันนี้เอามาดู อ่าพญานาคพ่นน้ำได้สวยเลยนี่ครับตาม อ่างน้ำก็
ด้วยครับตัวนี้
เนี่ย
ผักเลี้ยงปลา
เนี่ยอ่างน้ำเลี้ยงปลาเนี่ยทีนี้ลงผักลงปลูกนั้นได้สบายเลยสวยเลยทีนี้เนี่ย นั่นของแท้เลยทีนี้ เออ กินกับส้มตำได้สบายเลยไอ้ผักก้านจองหรือผักพาย ผักพายใหญ่ผักก้านจองเนี่ยนี่นี่ อันนี้คลิปวันนี้ตามตามมาดูการซ่อมหัวกะโหลกกัก น้ำอ่ากักน้ำพญานาค อ่าสมบูรณ์ เรียบร้อยวันนี้แต่ว่าวันพรุ่งนี้มันจะเรียบร้อยอีกหรือเปล่าเดี๋ยวต้องตามไปดูอีก อ่าคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนเด้อ ให้มีความสุขความเจริญ ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชม คลิป ทำฐาน แล้วก็พญานาคพ่นน้ำจบเพียงแค่นี้สวัสดี